นะคะ ย่องหมูกระทะ อะไรอะไร บ้านมึงถล่มเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไป เรามาเล่นเกมเฮ้ยเล่นกัน พร้อมหรือยังเพื่อนกดยัง ถึงอัน เชีย เดี๋ยว เร็วๆเล่นไหมกดเลยนะ บ้านฉันพายุเข้าตอนนี้โหโตดนะบ้านฉันได้ปลิวไปที่ กูว่าบ้านมึงสีอะไรอะ บ้านกูแค่ฝนปล่อยบ้านมึงฝนตกเลยเหรอ อุ้ย ตกละตกละ มาเอาศพเรา เบอร์อะไรก็ได้เรามี800 เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอก ทำไงดีครับ ฉันนั้นชอบคุณอยู่ครับ ทำไงดีครับ ทำไงดีครับ ฉันนั้นชอบคุณอยู่ครับ ตอนนี้บาดาลแสงฝนตกหนัก เรียกรถพยาบาลได้แล้วได้แล้ว